ที่ให้ไม้ไปมันกี่วัน
เออสามสิบวัน
อ๋อ เดือนหนึ่ง
ใช่แต่ว่ามันจะแบบ
เฉลี่ย
ตรงนู้นตรงนี้
อ๋อเป็นช่องว่าง
อา
ตรงนั้นตรงนั้นอะไร
ช่องว่างอย่างนี้
อา
อย่างเงี้ยเออ
ถ่ายพร้อมกัน
อันนั้นคือที่เขาขอมา สามสิบ วันแต่ไอ
เออ
อ๋อ
คิวที่มีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงใช่
ของเราอ่ะของเขาใครถ่ายก่อนกัน
ฟังก่อน เออ
เออผมยังไม่แน่ใจว่าถ่ายยังไงบ้างนะแต่ว่าต้อง
อ๋
อืม
รอเขาเออ
อ
อ่าในบทบาทที่เรารับเป็นตำรวจเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
ผมชอบนะบางทีเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้เล่นเป็นคนดีบ้างอะไรบ้าง
เออ
เออ
อ่ะ
เออ
<chuckles>
ไม่เคยเล่นเป็นคนดีเลย
ฝืนมา
หรอมัน
อืม
ฝืนมาการเป็นคนดีมันต้อง
ฝืนเหรอ
เออ
เริ่มยังไง
มารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ชาตินี้เราเราคุ้มแล้ว
เออ
เราได้เป็นคนดีแล้ว
ได้เป็น
เออ
เราได้แบบใช่แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะพี่ไม่ไม่ได้บอกเรื่องอะไรเลย
เออ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
เออ
อ้าว
จริงบทนี้มันเหมาะกับเราแหละเออ
อ่าผมคิดว่าผมผมชอบตัวเองในในลุคสวัสดอ่ะ
อ่าอย่าง
เออ นี่
เออ
นี้มันต้องแบบฝึกบู๊ฝึกอะไรอย่างงี้
spoil แล้วนะ
อะไรอย่างนั้นก็มีบ้างมีบ้างก็
ป่ะเออ
อืม
มีแบบว่าจับปืนยังไงอะไรอย่าง
อ่
เออต้อง
นี้
า
เท่ปะแล้วตัวจริงเท่กว่าปะ
เพลงเท่ โอ้
ต้องไป take คอร์ส
ยไอ้บ้า
ต้องไป take course กับหน่วยจริง
กัดปากกับตัวจริงน่ารัก
ๆเลยเปล่า
อะไร
ต้องไป take course กับหน่วยจริง ๆ เลยเปล่า?
จริงๆไป take course มาแล้วด้วยใช่ใช่ตั้งแต่จริงๆ
โอ้
take course ตั้งแต่KinnPorsche แล้ว
อืม
วิธีการจับปืนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบเอาตรงนั้นมาใช้ได้
อา
อย่างในเรื่องนี้เป็นตำรวจมันต้องเป็นหน่วยหน่วย
เออ หน่วย
หน่วย
ปราบปราม
สวาท
สวัสด
ใช่ไหมหน่วยสวาทเฮ้ย
ในสวาท
อื ม
S W A T
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเป็นแล้ว
not the Thai word you know
อ๋อ
<laughs> โอเค
คุณไมค์ก็ต้องการแบบสมจริงแค่ไหน
นึกว่า
อืม
เออก็คือจริงๆพี่มาบอกว่าอยากให้มันจริงที่สุดอยากให้เป็นความแวมไพร์มันมีแฟนตาซีแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้มันเป็นมนุษย์ที่สุดอะไรเงี้ย
เออ
เออ
นั่นเป็นประโยชน์ที่ผมทำให้ผมตัดสินใจรับมันมาเพราะว่าอยากให้มันอยากจะเห็นเหมือนกันแวมไพร์ที่มันดูเป็นมนุษย์ที่สุด
อืม
เอออะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง
อย่างค่าตัวต้องสลับกันให้ไหมหรือว่าตกบาท
อ๋อตอนนี้
อุ๊ย
ยังไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวกันเลยครับผม
อ้าวเหรอ
เออผมก็ไม่กล้าคุยกลัวเขาเรียกมาเขาก็ไม่กล้าคุยผมเลย
มันเคลียร์กลัวมันเคลียร์ไม่ลงตัวหรือยัง
เออ
ใช่เอาไม่ใช่จริงจริงผมยังไม่คุยเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่สำคัญนะ
ไง โอ้
เออ
ไม่ก็คือไม่สำคัญก็คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อยาก
ไม่เป็นไร
ก็คือเขามาเล่นให้เราแล้วอ่ะเราก็ไม่กล้าคุยไง
เอ้ย
เออเออ
เราเล่นเราเล่นจริงๆจริงๆก็คือเหมือนเหมือนแบบว่าช่วยๆกันดีกว่า
อ๋อ
เอออย่างเขามาเล่นให้เราคิวเท่ากันไหม
แล้วอย่างเมื่อกี้
หรือยังไง?
เออผมคิดว่าน่าจะเท่าๆกันน่าจะเท่าๆกัน
อา
แล้วอย่างเมื่อกี้มันมีซีนที่ต้องจ้องตากันอีก
ใช่
อะ
แล้ว
เออ
เออ
จิ้นแล้วนะจิกหมอนด้วย
ไปไกลแล้วเนี่ย
เหรอ
ไป
ตอนเนี้ย
คุณนี่จิ้นกับผมกันทุกคนเลยหรือเปล่า
ไกลแล้ว <laughs>
เออ
พอ
อาการมันเป็นยังไง
มันได้มัน มันเคมีได้มาอาการมันเป็นยังไง
มันกรีดการ์ดนะเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยผมผมรู้สึกว่ายังไงก็รู้สึกว่ามันมันปลอดภัยกับพี่ไม้อย่างเงี้ยก็ไว้ในซีนจริงๆก็ขำกันเถอะ
อา
เออ
อืม ๆ
ยืนไปมองหน้ากันอ่ะหลายเทคอ่ะ
มาตอนนี้เป็นแฟนลุ้นนะเอาดี
เออ
อ่า
ลุ้นเรื่องอะไรครับ
ๆว่ามันจะแบบมีอะไรอย่างงี้เปล่า
จิ้น
ไม่ใช่แฟนๆคุณนั่นแหละ
เออ เจ็บ
จริงจริงจริงจากพี่ชายมันเป็นคู่จิ้นได้ไหม
ไม่อย่าเลยอย่าไปตรงนั้นเลย
เอ้ย
เออ
เรื่องไอ้นนท์ยังไม่จบเลยนะเนี่ยทุกวันนี้
อ่า จริงๆตอนมองหน้ากันมันมีขำออกมาเพราะว่ามันต้องแบบจ้องตากันแบบว่า
เออ ใช่เออมันคือพี่อยากให้ผมตอบยังไงแบบว่า
อืม
เออ
ตามน้ำไปไหมผมมันรู้สึกแบบ
ลองตามน้ำดู
ตามน้ำตามน้ำ
spark อ่ะ
เออ
ดู
มันรู้สึกแบบใจใจมันเต้น
เอาเอาเอาแบบจิกหมอนเอาแบบจิกหมอน
เออแป๊บ
เออมันรู้สึกแบบโอ้โหเราไม่เคยเจอใครที่หน้าเขาสว่างขนาดนี้
กันยังไงอ่ะ
เออ
ๆเอ
มาก่อน
แล้ว
อ
นี่อยากให้ผมตอบอย่างนี้ใช่ไหม
เออชอบชอบชอบ
อ่าอ่าอ่า
ตึกตักเปล่า?
เต้นไม่ได้เพราะเราเป็นแวมไพร์
โอ้
เอ
อ้าว
อ
อ้าวคุณเป็นแวมไพร์เห
ตกลงเป็นแวมไพร์
สรุปแล้ว
รอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ในเรื่องในเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ไม่จริงๆมันมองหน้าแล้วมันขำมันด้วยความที่สนิทกันแล้วมันต้อง
ขำขำเพราะว่า
เก๊กหล่ออ่ะ
ใช่จริงๆขำจริงๆผมเนี่ยไปเล่นกับใครก็สักพักหนึ่งพอรู้จักเขาเนี่ยก็จะเริ่มขำแล้วไปเล่น
อืม อืม
จี ดี เอส กับอิงฟ้าก็มี
ก็ครับ
เออ
ก็มีก็มีความขำอยู่
เออ
อืมแต่ถ้าแฟนคลับจะจิ้นเราไม่ติดใช่ไหม
คืออย่างที่บอกเหมือนเดิมอยากทำอะไรมีความสุขทำเลย
เออ
เออ
ใช่ใค อยู่ในขอบเขตที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักก็
ขอบคุณ
เออ
พอ
แฮช
ใช่
เออ
แฮชแท็กยังไงไหมเจ็บเจ็บไหม
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ผม
อ่า
อ๋อ
ใช่
ไปจัดการเองสาธารณะไหมคะพี่เจมส์
เออ ครับผมผมเป็นเอ่อ
ยังไงคะ
เสน่ห์สาธารณะครับผม
เออ
อ่า
ไอ้บ้า
เจฟเจฟรู้สึกไงว่าในเรื่องเราดูแบบว่าเราหล่อ
อุ้ย
cool ๆแต่ในชีวิตจริงเราดูแบ๊วๆน่ารักมาก
เออ
เออ
กลัวแฟนคลับสับสนไหม
จริงๆ จริงๆก็อาจจะสับสนนิดนึงเพราะว่าเรามีหลายคาแรคเตอร์มากในช่วงนี้
เออ
มีหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังเป็นผมที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
เออ
จริงๆอยากให้คนมองเราหล่อๆ
เออ
cool ๆหรือว่า
เราพยายามเราพยายามอยู่นะ
น่ารัก
พยายามคู
พยายามหล่อ
เพราะเราพยายามคือใส่สีดำ
เราพยายามหลอกพยายามจะเท่พยายามจะ cool อะไรเงี้ย
เออ
เออ
อ่า
มันได้ไหม
ไม่ได้ทุกทีเลยอ่ะ
แล้วตรงไหนมันหลุดมันหลุดตรงไหนมันหลุดตรงไหน
มันไปแวมไพร์แอปเปิลเมื่อกี้ไง
เออ
เออไปไปหมุนไปอะไรไปอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออ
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 จริงๆมันจะขัดกับเพลงที่เราทำไหมเพราะเพลงเราดูแบบ cool ๆ
มันมนมน
ดูคูล
มนๆ
มนมน
ดูแบบ
เออ
เออ
เท่
เอาว่าคนนั้นคือไม่ใช่ผมแล้วกันเวลาผม
โอ
perform มันจะไม่ใช่ผมเออ
้ แล้วตัวจริงเจฟคือคนไหนคะ
ตัวจริงผมคือคนที่ทำไมค์พี่หล่นบ่อยๆนั่นแหละ
เออ
เอ็นดู
แสดงว่าครึ่งปีหลังเราจะได้เห็นเจฟงานแสดงค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่ากลับมาเริ่มแบบว่าหลายๆโปรเจกต์กลับมาแล้วอะไรเงี้ยยิ่งยิ่งโปรเจกต์
เออ อ่า
crossover เนี่ยก็คือค่อนข้างจะหนักอยู่ประมาณนึงแต่ว่าจริงๆที่ใกล้ใกล้สุดก็คือ
เออ
จี ดี เอช เนาะ
อ่า
อืม
Paradise of Thorn ก็คือแบบ สุดๆจริงเรื่องนี้สุดๆจริง
มันยากไหมกับการที่เล่นสามเรื่องที่มันรู้สึกว่าเป็นการแสดงหมดเลยทั้งที่มันไม่ได้สายเราก่อนหน้านี้
เป็นยังไง
ผมจะรู้สึกมันไม่ยากถ้ามันเป็นคนละช่วงเวลาตึ๊บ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 อะไรเงี้ยถ้ามันมาเริ่มรวมกันเมื่อไหร่อ่ะอันเนี้ย
อืม
ยากละ
ความ
อืม
จะเกิดขึ้น
อืมอ่าอ่าอ่า
ด้วยเพลงก็ยังมีอยู่ก็ทำอยู่
<laughs> ครับผม
เออ
ใช่ใช่เพราะเพลงเราก็ต้องแบบทำไปเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
คอนเสิร์ตก็เล่น
มันจะแบ่งกับ World Tour ยังไงเพราะเราจะต้องไป
คอนเสิร์ตก็ เล่น
World Tour
เอ่อจริงๆเราแบ่งจัดสรรเรื่องเวลานะแต่ว่าสิ่งที่จัดสรรไม่ได้ในฐานะ
อ่า
artist ก็คือเรื่องอารมณ์เพราะว่าไอ้นี่อารมณ์หนึ่งไอ้นั่นอารมณ์หนึ่ง
อ๋อ
เออ
คอนเสิร์ตอารมณ์หนึ่งอะไรเงี้ยเรา
แล้วอยู่บ้านเป็นอารมณ์ไหน
อยู่บ้านก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อารมณ์ไม่อยู่อารมณ์หนึ่ง
ช่วงนี้จำไม่ได้แล้วเพราะไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่
จริงๆมันสับสนไหมสำหรับเจฟที่จะต้องแบบแบ่งอารมณ์ทุกๆ part เพราะเรามีหลายหน้าที่
โฟกัสหลายเรื่อง
ผมสนุกนะเพราะว่าผมมาชอบทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมันจะไม่เบื่อเออวันหนึ่งทำ
อ่า
magazine วันหนึ่งไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันสนุกกว่าที่แบบทำอะไรไปเลยอย่างเดียว
เออ
อืมแต่หลายคน
แล้วมันเป็นเรื่องที่เรามีความสุขด้วยมันหยุดไม่ได้
อ่าแต่หลายคนมองว่าเจฟรับจบก็คือทำได้หมดทุกอย่าง
ทำได้หมดทุกอย่าง
ก็ก็ขึ้นอยู่กับการเงินในกระเป๋าใช่
ร้อนเงินเหรอช่วงเนี้ย
<laughs> เราพูดให้ตลกไปงั้นแหละ
อ๋
แต่จริงๆก็
แต่แต่จริงๆ
อ
คือไม่ได้หวังเรื่องเงิน
เราก็เราก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเงินหรือว่า
<laughs> เฮ้ย
อ่า
เออครับผม
จริงๆมันกดดันมากหลายคนคาดหวังกับเรื่องงานแสดงของเราทั้งที่ก่อนหน้านี้เพลงเราประสบความสำเร็จ
ใช่
จริงเอ่อผมไม่ไม่ค่อยกดดันนะเพราะว่าเวลาผมกดดันผมจะทำอะไรไม่ค่อยดี
อืม
ผมจะคิดว่าเฮ้ยเราทำสิ่งเนี้ยเพื่อให้เราภูมิใจในตัวเองเราสนุกเราดีเราโอเคหรือยังโอเคพอพอเราเริ่มไปคิดเรื่องคนอื่นเนี้ย ไม่ไหว
อ่า
รับไม่ไหว
อืมอืมพอมันทำสามเรื่องแล้วมันเริ่มติดใจกับการแสดงมากขึ้นไหม
ตอนนี้มันยังไม่เริ่มสักเรื่องเรื่องเรื่องเดียวที่จบคือเรื่อง จี ดี เอช
เออ
ซึ่ง สนุกมาก
เออ
สนุกมากบทมันเข้มข้นแล้วเราเราเวลาเราได้เห็นตัวเองที่มันไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งเรารู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นตัวเองบนนั้นเพราะฉะนั้นในทุกเรื่องเราก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแหละอยากให้เป็นคนอื่นไปเล่นคนอื่นไปเล่น
อืม อ่า เออ
เออ
ไม่ใช่ตัวเรา
อืมอืมแล้วพอเรา
อะไรอย่างเงี้ยเจฟซาเตอร์คือเป็นนักร้อง
เออ
ส่วนไอ้คนนั้นน่ะก็เป็นอย่างชอนเนี้ยก็เป็นไปไปเป็น
เออ
อ๋
ชอนกลางชอนอะไรไป
อ่าช้อนกลาง
อ
ใช่
แล้วเจี๊ยบอะเจี๊ยบ
เออ
แล้วเจี๊ยบเป็นใคร
เป็นใครอะ
เจ็บ
เขาทำไมหล่น
เจฟก็เจฟเจฟสตอไงก็เป็นนักคนน่ารักน่ารัก
เออ
อ่า
ก็ ครับผมประมาณนี้
เอาจริงอยากให้คนจำภาพ cool หรือภาพน่ารัก
คือพยายามทำ cool มาแล้วหลายปีไง มัน
เออ
แต่
ไม่รอดไง
แต่
มันไม่มีแต่ความน่ารักไง
หรือว่าสังคมมันหล่อหลอม
<laughs> จริงๆผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดไง สังคมมันเครียดใช่ไหมล่ะ ผมก็
เออ
อืม
ไม่อยากให้พี่ๆแบบอุตส่าห์เดินทางมาเนี่ยหลายชั่วโมงรถติดด้วย
เออ
อะไร
เออ
เออ ก็ไม่อยากให้เครียดไง
หลายคนก็เลยมองว่าเพลงเราจะมีออกน่ารักน่ารักใสๆนะ
อุ้ย
เต้นหล่อแบ๊วแบ๊ว
คือถ้ามาถ้าสมัยก่อนก็คือกำลังกระเซ่เออ
มีท่าเออมีท่าออกมา
Noisy หรือเปล่า
เออ
โฟอีฟได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม
เพราะเราก็สะโพกเราได้อยู่นะ
อ๋อมันก็ได้นะ
เออ
I don't know
เอ
อ่าได้ไหม
can you tell
อ
เอาผ้ากับเอาผ้า
me เอออาจจะมีก็ได้นะ
อ่า
เออ
เออ
พูดแล้วนะ
เป็น
เฮ้ย
เจฟซาเตอร์อะไรเงี้ย
challenge กันไป
ไม่น่า
เจี๊ยบ
เจ
จะได้
ซาเตอร์
ฟซาเตอร์
เป็นน้องเป็นเป็นน้องสาว
เจฟซาเตอร์
เออ
เจี๊ยบ
คุณวันเสาร์งงแล้วนะ
โฟเจี๊ยบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเออ
เออ
อ่ะ
ครับผม
คุณเจฝากค่ะผล
ฝาก
ฝาก
งานครึ่งปีหลัง
ผลงาน
ครับผมก็จริงๆ ฝากแหล่งเลยอย่างแรกเลยก็คือฝาก Happy Ending แล้วก็ฝาก Vamp The Series นะครับผมเพราะว่าจริงๆ สองโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ crossover กัน
อืม
แล้วในวันนี้เรามาในในของ Vamp The Series เนาะซึ่งเราพูดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไมค์เขาจะจัดการผมในในทีหลัง
อืม
ก็อยากจะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่ไมค์ตั้งใจทำจริง เราได้เห็น passion ของพี่ไมค์ที่โลดแล่นในวงการอะมาหลายปีมาก มันลงอยู่ในโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียว ไม่ว่าจะไปอ่าไปที่จีนไปที่ฮอลลีวูดหรืออะไรต่างๆ
อืม อืม
เขาใช้ทักษะพวกนั้นอะมาลงในเรื่องเนี้ยแบบเรื่องเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ไมค์แล้วก็ฝากติดตามพวกเราในใน cast ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม แล้วก็ งานส่วนตัวของเราด้วยครับผมแล้วก็ผมฝากตัวเองด้วยว่าเอ่อจะมีอัลบั้มออกมาเร็วๆนี้
อืม
แล้วก็
อ่า
Asia Tour phase สองมาแล้ว
อืม
ครับผมแล้วก็ Paradise On แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วด้วย
อืม
ก็เลยอยากจะบอกว่า congratulation จริงๆสำหรับคนที่แบบว่าสู้มาตลอด แล้วก็อยากตบมือให้พวกเขาจริงๆ เพราะว่าแบบในวันนี้มันเป็นจริงแล้วอะแล้วก็ภูมิใจกับทุกคนมากจริงๆ ที่สู้มาโดยที่ไม่ท้อมาตลอด วันนี้ผมแบบ ปลื้มใจมากจริงๆเวลาที่แบบอ่านข่าวอะไรเงี้ยโอ้จะร้องไห้เลย <laughs> เออแปลว่าแบบ รู้สึกว่ากฎหมายเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันเท่าเทียม ไม่ใช่ว่าทำให้ใครแบบด้อยกว่าใคร ซึ่งจริง ๆ ทุกคนอ่ะคุณค่าของมนุษย์มันเท่ากันอยู่แล้ว มันไม่มีใครมาตัดสินใจแบบเรื่องเพศเรื่องอะไรเงี้ยมาบอกว่าคนนี้ด้อยกว่าคนนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมาก เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบชีวิตทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าเขาจะเป็นไงก็ตาม คนก็คือคน คนจะต่ำกว่าหรือสูงกว่า มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวและมารยาทส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็ กฎหมายผ่านแล้ว ผมขอบคุณทุกคนที่สู้มาตลอดแล้วก็ congratulation กับทุกคนด้วยครับผม
ปรบมือ
พี่เจฟ